สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กับช่อง LVR Family วันนี้เราจะมาตักบาตรดอกไม้ที่วัดสว่างอารมณ์นะทุกคน นี่คือบรรยากาศ อันนี้เป็นป้าย
ดัง
หนึ่งสอง
คนเยอะมาก อีกหน่อยอีกนิดนึง
เอาตีถ่ายไหมถอยตี อันโดยถอย หนึ่งสองสามโอเค
ปรารถนา
ตะกร้าก็ได้
อนุโมทนาบุญนะครับ
สวย
เมื่อวานก็มาวันนี้อีก
วันนี้ก็มาเจอกัน
พักบ้างฮะ เดี๋ยวรอรับตะกร้า ยังไม่เสร็จนะเพิ่งวัดเดียวเองนะ เลยตั้ง8 วัด ก็ยังไม่ได้ลงไง
ใส่บาตรดอกไม้บอก
ไม่
นี้
ยาวมากยาวไปนู่นเลย
เอาวางไว้นี่เลยจ้ะ สาธุขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับน้ำเต้าหู้นะครับที่นำมาแก้วใหญ่มากเลยนะครับเต็มแก้ว ด้วยความเต็มใจนะครับขอบคุณนะครับ ก่อนไปใกล้กลับ นะครับ รับน้ำเต้าหู้ด้วยนะครับคุณครู คุณแม่ทุกท่าน นั่งดื่มที่เก้าอี้ก็ได้แม่ไม่ต้องรีบวันนี้ฝนไม่ตกมาปะเตือนเต บางคนเจ้ากิโตมุนก็เอาเธอเวิร์ดละเงียรุยนันสั้นนำเตาโอกาสมีเวลานะ เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเป็นเจ้าของบุญ นำดอกไม้มาถวายเป็นพุทธบูชา นำในส่วนของอาหาร มามอบให้กับทุกท่านที่ร่วมบุญนะขอให้มีพละขอให้มีกำลัง นะขอให้มีพละกำลังขอให้มีกำลังกายขอให้มีกำลังใจ นะ ส่วนบุคคลผู้สำรวมจิตใจแสดงว่าเป็นผู้มีปัญญาเพราะนั้นมองรอบนอกอาจจะเกิดความทุกข์ เราลองมามองตัวเองกำหนดลมหายใจของตัวเอง นะท่านบอกว่าภาวนาเหมือนหลวงพ่อวิริยังหลวงพ่อจรัญ และอีกหลายๆรูปเขาบอกว่าให้มองที่ตัวเองให้เห็นโทษตัวเอง เมื่อเรามองเห็นโทษของตัวเองเมื่อไหร่นั่นแหละเรามีปัญญา แต่ถ้าเรามองโทษของตัวเองไม่เห็นหลวงพ่อบอกว่ายังเป็นคนที่ไม่มีปัญญา นะเพราะฉะนั้นขอน้อมนำคำสอนของหลวงพ่อจรัญก็ดีของหลวงพ่อวิริยังก็ดีซึ่งเป็นครูบาอาจารย์แม้แต่หลวงปู่มั่น ได้สอนเรื่องสมาธิหลวงปู่ดูล ได้สอนเรื่องสมาธิได้สอนเรื่องการมองตัวเองเนี่ยศึกษาจากธรรมะเกิดไม่ทันหลวงปู่เกิดไม่ทันหลวงพ่อแต่ว่าธรรมะของพระพุทธเจ้า ที่สงฆ์ผู้เป็นอริยสงฆ์ นำมา เผยแผ่ให้เราได้ปฏิบัติตามผมยังเชื่อได้เลยว่าพระอรหันต์ยังมีจริง นะ พระอรหันต์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพระสงฆ์ผู้เป็นอุชุปฏิปันโน ยังคงมีให้พวกเราได้กราบเรียกว่ากราบได้อย่างเต็มมือ ถือได้อย่างเต็มใจ นะเวลากราบเนี่ย เพราะฉะนั้นขออนุโมทนานะขอน้อมนำธรรมที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ นะครับหลายท่านก็ศึกษา ล่วงพ้นนะ ไปแล้วนะเป็นผู้อาเสขะ ขออนุโมทนาขอบคุณน้ำดื่มนะครับ ที่ได้ให้การบริการ คำว่าเสขะกับอาเสขะ เสขะคือพระผู้ยังต้องศึกษาหรือบุคคลผู้ยังต้องศึกษา ผู้ดูแลทั้งตนเองและบุคคลอื่น ส่วนผู้ไม่ต้องศึกษาเรียกว่าอาเสขะบุคคล เป็นอรหันต์เป็นผู้หลุดพ้นไปแล้วเนี่ย ย่อมสบายเพราะนั้นทำอย่างไรให้สบายเรากลับมาดูใจของเราดูตัวของเราตราบใดที่เราเห็นตัวเห็นใจของเรา พระเดชพระคุณหลวงพ่อผู้เป็นเนื้อนาบุญ คณะสงฆ์ ทุกรูปนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้ หลังจากที่ออกรับบิณฑบาตแล้วพระเดชพระคุณหลวงพ่อจะได้พักเป็นอิริยาบถ ฉันน้ำ เต้าหู้ก่อน นะครับ ฉันน้ำเต้าหู้ก่อน นะพี่แยก น้ำเต้าหู้เมื่อสักครู่เจ้าภาพเอาไปเตรียมไว้หน้ากุฏิหลวงพ่อนะ พร้อมผลไม้
สาธุถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วบุญเปิดบารมีเปิดการเงินการงาน ธุรกิจอย่าได้ติดอย่าได้ขัด ใครที่ไม่มีโชคก็ขอให้มีโชคใครที่ไม่มีลาภก็ขอให้มีลาภขอให้โชคดีร่ำรวยให้มีเงินไหลนองให้มีทองไหลมาทำมาค้าขายกิจการงานรุ่งเรืองไม่เจ็บไม่จนมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือไว้สร้างบุญบารมีให้เป็นเศรษฐีใจบุญให้เป็นนายทุนใจดีหมดหนี้หมดสินมีอยู่มีกินไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยทำมาค้าขายกิจการงานรุ่งเรืองขอให้พ่อปู่แม่ย่าเทพไทยเทวาเจ้ารักษาเจ้าวัดเจ้าวาเขตสถานที่นี้บันดลบันดาลเปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญบารมีเปิดดวงชะตาเศรษฐีเปิดดวงมหาเฮงเปิดดวงมหารวยแก้ดวงตกแก้ดวงซวยแก้ด้วยนะโมพุทธายะให้เงินไหลนองให้ทองไหลมาขอให้โชคดีร่ำรวยใครที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ขอให้มีโชคมีลาภมีสุข
ครับเสร็จแล้วตักบาตรดอกไม้ กลับบ้านกัน มีกำแพงใหม่ สวย ครับอนุโมสาธุทุกท่านโชคดี กลับบ้านครับ ปีหน้ามาใหม่ บาย